สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว ยูทูบ ครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมจิ้นไรแนว แนวเดิมๆแต่ ขุดไม่เหมือนเดิม เพราะมันเป็นขุดของนา ซึ่งมันเป็น สูงกักน้ำไม่อยู่ครับ ก็ต้องมา ปรับระดับให้มันได้ขนาดและพอดีกับนา เพื่อจะได้น้ำกักขังครับและ จะได้ผลผลิตครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิม อาจารย์หนึ่งครับ นี่จับ บิวตี้กับซิงไฮเทคเหมือนกันคันนี้ ผมเดาเอาไม่รู้ยี่ห้ออะไร น่าจะเป็นซิงไฮเทคครับ แล้วก็ทีมงาน แบบรถสวยๆครับเนี่ย ดูรถได้งามมากคนนี้ ซึ่งผมเห็นหลายปีแล้วครับคันนี้แต่ไม่ค่อยมาได้สัมผัส แต่ วันนี้ได้มาสัมผัสแบบใกล้ๆครับ คันนี้เป็นคันนะครับที่ รักษาสภาพรถได้สวยครับคันนี้ สวยงามมาครับ ขนาดหลายปีเลยนะครับยังวาบอยู่เลยครับ แต่ภายในน่าจะสะอาดครับก็ไม่ได้สัมผัสครับ ไม่กล้าขอดูภายในครับอยู่ภายนอกก็พอครับ แล้วก็ทีม แล้วก็ทีมงานอาจารย์เน็กครับ ซึ่งวันนี้ได้ มีกระจกมาประดับความบันเทิงนิดนึงแล้วก็ตุ๊กตามิชลินครับผม ซึ่งเสร็จงานก็จะมีเครื่องประดับ ให้เจ้า มาร์คทรีนะครับ ไม่รู้งานนี้เสร็จจะมีอะไรประดับอีกก็ติดตามชมต่อนะครับ อันนี้มีกระจก เลดหกอันนะครับสวยงามทีเดียวครับ เพื่อจะได้เกิดความบันเทิงในการขุดครับ และอัพได้อัพรถครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเต็มแล้วครับ ให้มาดูอาจารย์หนึ่งครับ และขวัญใจกับเจ้าซิงไฮเทค ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วยครับเดี๋ยวผมถ้าผิดผมจะไปศึกษามาใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูการขึ้นของ อาจารย์หนึ่งครับซึ่งว่า มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงครับ ผมเคยเห็นนานแล้วครับแต่ ไม่ค่อยได้สัมผัสแบบนี้วันนี้มันได้สัมผัสแล้วครับ ไปแล้วครับ อันนี้ก็แรงไม่ธรรมดานะครับ สำหรับเจ้าซิงไฮเทคคันนี้ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ ยังเหลือหนุ่มโลโซครับเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ครบสี่คันเลย ไปแล้วครับ มาดูเจ้ามาร์คทรีต่อครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ แต่เพื่อความบันเทิงนะครับ ต้องมาครับต้องมา นะครับ แต่จะมารอชมกับเจ้าไอ้หนุ่มโลโซ ตอนนี้ยังไม่มาเลยมีแต่ฝุ่น อู้ วันนี้มันทุกไกลมากหนู สุดหูสุดตาเลย ครับ แมคโครก็จอดรอก่อนร้อนเหนื่อย เมื่อวานได้ทำการล้างวันนี้ก็มาคลุกฝุ่นอีกแล้ว โอ้ เอ้ย ถ้ายังให้กินปุ้งติดตาม เดี๋ยวก็มันโซเจริญหลา คือเมียนโอ้ยโจนะ ตั้งหมดไทยเอ้ยติดต้องติดตามผลงานตัวเรื่อยๆเลย อู้หูหู ว่าหนุ่มโลโซโมจะนำหรอ อ่ะมาชมกันต่อครับ หลังจากยืดเส้นยืดสายแล้วครับ มอ นี่เป็นเทคนิคด้วยนะครับนี่มาดูการลอก ไว้หน้าดินครับ ไม่ได้เอาหมดครับ นี่ครับ โอ้ฮัลโลโซตังลำไกลแท้ อ๋อ ตู้หน้าจอ ไปสายเนาะ เป็นอะไร โอ้ เจ้าร็อกกี้คันนี้สวยงามทีเดียวครับ สีม่วงนะครับผม มาชมต่อแล้วครับนี่สต็อปไว้แล้วมาต่อ มาเช็คน้ำมันโอ้ผมนึกว่าเป็นอะไร มาวัดระดับน้ำมันโดยเอาไม้จิ้มครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ดูตอนจิ้มน้ำมันครับ ก็เหลือประมาณ สองแกลลอนครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับจินไลแนว ซึ่งเป็นช่องแบบธรรมดาครับ ยังไม่มีประสบการณ์ครับผม วันนี้ก็ใกล้บ้านเหมือนเดิมครับเลยมาถ่าย โอ้อนุมนามนโจโมเอ้ย โจโมโจกิซีซัน มาดูครับตรงนี้นะ ธรรมดาสติ๊กเกอร์สวยๆ โอ้รถจนโยกเลยครับ รถสะเทือนเลย อันนี้ก็จะเต็มแล้วครับผม ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับแบบอากาศร้อนๆโอ้โหดูอาจารย์เลย โอ้ โอ้บอลตะเลิดบอลเลียว โอ้ โอ้เบรก ไอ บี เอส หอยตะลุมครับ มองไม่เห็นรถเลย ระวังนะมาดูเทคนิคการสวนกัน กับแบบโหดมันฮามากครับ เมียนตาได้คลังตะตี้เลย คลังได้บานอรรถรสมากเลยครับ ไปแล้วครับ ขอบครับที่ติดตามรับชมครับผม